ไปกันที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเลยเปิดคำเปิดรับคำขอจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกรมการขนส่งทางบกและสำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ นางสาวศรีรัตน์ยาพรม ขนส่งจังหวัดเลยกล่าวว่ากรมการขนส่งทางบกโดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปถ.ได้จัดสรร และนำเงินรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยมาช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนสำหรับเป็นค่าอุปกรณ์ที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการ โดยอุปกรณ์ที่จัดสรรอาทิ แขนเทียม ขาเทียม รถนั่งธรรมดา รถนั่งไฟฟ้า เตียงนอน เครื่องผลิตออกซิเจน เป็นต้น ซึ่งมีการจัดสรรมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ให้ความช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนไปแล้ว จำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นสามร้อยเก้าสิบสี่ ราย และได้มีการจัดพิธีมอบอุปกรณ์แก่ผู้พิการของแต่ละจังหวัดโดยในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้กรมการขนส่งทางบกนั้นได้จัดสรรเงินรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยเพื่อเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนซึ่งผู้พิการที่ต้องการยื่นขอรับจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากกปถ.หรือหน่วยงานอื่นของรัฐมาก่อน หากเคยได้รับการช่วยเหลือมาแล้วต้องมีระยะเวลาเกินกว่าสามปีหรือเป็นกรณีขาเทียมหรือแขนเทียมที่เคยได้รับการช่วยเหลือมาแล้วเกินกว่าสองปีนับถึงวันที่ปิดรับคำขอเว้นแต่เป็นอุปกรณ์คนละประเภทกับที่เคยได้รับช่วยเหลือทั้งนี้ผู้พิการที่ขอรับอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการต้องไม่เคยฝ่าฝืนเงื่อนไขของกรมการขนส่งทางบกเกี่ยวกับการจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการโดยสามารถยื่นคำขอพร้อมเอกสารหลักฐานได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันและเวลาราชการณกรมการขนส่งทางบกชั้นสอง อาคารสองชั้นห้า และที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ สำหรับเอกสารที่จะใช้ประกอบการยื่นคำขอได้แก่ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานแสดงตนอื่นใดที่ทางราชการออกให้ สอง บัตรประจำตัวผู้พิการถ้ามี สาม รูปถ่ายขนาดไม่น้อยกว่า สามคูณห้า นิ้ว ได้แก่รูปถ่ายของผู้พิการที่แสดงให้เห็นถึงความพิการในลักษณะที่แตกต่างกันอย่างน้อยจำนวนสามรูปลักษณะท่าทางไม่ซ้ำกัน และมีอายุไม่เกินสามเดือน รูปถ่ายสภาพอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ใช้อยู่ในปัจจุบันถ้ามีอุปกรณ์อย่างน้อยจำนวนหนึ่งรูปรูปถ่ายสภาพแวดล้อมบริเวณที่พักอาศัยหรือบ้านพักผู้พิการอย่างน้อยจำนวนสองรูปกรณีผู้พิการขออุปกรณ์เป็นรถนั่งไฟฟ้า สี่ ประวัติการรักษาทางการแพทย์จากทะเบียนผู้ป่วย หรือ หลักฐานที่ทางราชการออกให้หรือหลักฐานการขอรับหรือได้รับค่าชดเชยสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันภัยหรือกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยที่สามารถยืนยันหรือบ่งบอกได้ว่าความพิการนั้นเกิดจากอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน กรณีไม่ได้มาดำเนินการด้วยตนเอง ผู้ยื่นคำขอแทนต้องเป็นผู้ที่ กำหนดไว้ตามระเบียบกรมการขนส่งทางบกเท่านั้น หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมการขนส่งทางบกหนึ่งห้าแปดสี่หรือ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง แปด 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 ต่อ สองห้าหนึ่งหนึ่ง และ สองห้าหนึ่งสอง นะครับ